หลายพันปีก่อน บนเกาะเล็กๆ กลางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่ชื่อว่ามอลตา มีผู้คนกลุ่มหนึ่ง ทิ้งปริศนาขนาดใหญ่ไว้ให้โลกในอนาคต ปริศนาที่ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ตำนาน แต่เป็นโลงศพหินที่ถูกแกะสลักอย่างสมบูรณ์แบบจากหินก้อนเดียว โดยไม่มีร่องรอยของเครื่องมือโลหะ ไม่มีหลักฐานว่าพวกเขาใช้เทคโนโลยีใด และไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า พวกเขาทำได้อย่างไร โลงศพหินเหล่านี้ถูกค้นพบภายในสุสานใต้ดินขนาดมหึมา ที่เรียกว่า Hypogeum แห่งฮาวซัฟลินี สถานที่ที่ถูกขุดลึกลงไปใต้ดินมากถึง 3 ชั้น ลึกกว่า 10 เมตร สร้างขึ้นราว 3,600 ถึง 2,500 ปีก่อนคริสตกาล เก่าแก่กว่าพีระมิดในอียิปต์เสียอีก ที่นี่ไม่ใช่ถ้ำธรรมชาติ แต่เป็นโครงสร้างที่มนุษย์ขุดขึ้นเองทั้งหมด จากหินปูนแข็ง ผนังถูกขัดเรียบ ห้องต่างๆ ถูกออกแบบให้มีรูปทรงเรขาคณิต และบางห้องมีคุณสมบัติด้านเสียงสะท้อนอย่างแม่นยำ เสียงผู้ชายที่พูดในความถี่ต่ำจะสะท้อนก้องไปทั่วทั้งสุสาน ราวกับถูกออกแบบเพื่อพิธีกรรมบางอย่าง ภายใน Hypogeum นักโบราณคดีพบโลงศพหินจำนวนมาก บางโลงมีฝาปิดแนบสนิท ราวกับถูกวัดและตัดอย่างแม่นยำในระดับมิลลิเมตร สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ โลงศพหลายใบ ถูกแกะจากหินก้อนเดียว ไม่มีรอยต่อ ไม่มีรอยแตก และไม่มีร่องรอยของสิ่วโลหะ ในยุคนั้น มนุษย์มอลตายังไม่รู้จักเหล็ก ยังไม่มีเครื่องมือกล ไม่มีล้อโลหะ ไม่มีระบบรอกแบบที่เราคุ้นเคย คำถามจึงเกิดขึ้นทันทีว่า พวกเขาขุด ขัด เจาะ และเคลื่อนย้ายหินหนักหลายตันด้วยวิธีใด นักวิทยาศาสตร์เสนอสมมุติฐานหลายแบบ บางคนเชื่อว่าใช้เครื่องมือหินแข็งกว่า เช่น หินออบซิเดียนหรือหินเฉิด ร่วมกับทรายและน้ำ ขัดหินทีละน้อย ใช้เวลาหลายสิบปีต่อหนึ่งโครงสร้าง แต่ปัญหาคือ ร่องรอยบนผิวหินไม่สอดคล้องกับการขัดแบบหยาบ ผืนผิวบางส่วนเรียบเนียน และมีความโค้งที่สม่ำเสมอ เกินกว่าการทำงานด้วยแรงมือธรรมดา อีกสมมุติฐานหนึ่งกล่าวว่า ชาวมอลตาโบราณอาจเข้าใจคุณสมบัติของเสียงและแรงสั่นสะเทือน พวกเขาอาจใช้คลื่นเสียงเพื่อทำให้หินเกิดการแตกตัวในระดับโครงสร้าง แนวคิดนี้ยังไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่ความจริงที่ว่าห้องบางห้องใน Hypogeum ถูกออกแบบให้สะท้อนเสียงอย่างเฉพาะเจาะจงทำให้นักวิจัยไม่อาจมองข้ามได้ ที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ภายในสุสานแห่งนี้ พบโครงกระดูกมนุษย์มากกว่า 7,000 ร่าง บางร่างถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ บางร่างถูกวางรวมกัน เหมือนเป็นพิธีกรรมมากกว่าการฝังศพทั่วไป โลงศพหินไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อปกป้องร่าง แต่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ความเชื่อที่เราไม่อาจถอดรหัสได้อีกแล้ว อารยธรรมที่สร้าง Hypogeum หายไปอย่างลึกลับ ไม่มีร่องรอยว่าถูกทำลาย ไม่มีร่องรอยสงคราม ราวกับพวกเขาเพียงแค่จากไป สิ่งที่เหลืออยู่คือหิน ความเงียบ และคำถาม คำถามที่ยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน แม้เราจะมีเลเซอร์ เครื่องสแกนสามมิติ และคอมพิวเตอร์ประสิทธิภาพสูง เรายังไม่สามารถสร้างโลงศพหินแบบเดียวกัน ด้วยวิธีเดียวกัน โดยไม่ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ โลงศพหินแห่งมอลตาชิน ไม่ใช่แค่โบราณวัตถุ แต่เป็นกระจกสะท้อนว่ามนุษย์ในอดีต อาจรู้มากกว่าที่เราคิด และบางความรู้อาจสูญหายไปพร้อมกับพวกเขาตลอดกาล สนับสนุนช่องได้ด้วยการสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าหน้าช่อง ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า